เทศกาลสงกรานต์น่ะนะคะ
อ่าฮะ
เราก็ไปทำบุญที่วัดวันนี้เราก็มีเจดีย์กระดูกของบรรพบุรุษปู่ย่าตายายพ่อแม่แล้วก็เรานิมนต์พระเนี่ย
อ่าฮะ
ไปบังสกุลใช่ไหมคะหรือว่าทำบุญให้คนตายอย่างเงี้ยไม่ทราบว่า
อ่าฮะ
บุญอันเนี้ยจะส่งไปถึงผู้ตายไหมแล้วเราจะได้กุศลอะไรบ้างนะคะ
อ่าฮะอ่าฮะ เรื่องบุญกุศลที่ส่งให้ผู้ตายเนี่ยโยมมันน้อยมาก มันแทบจะเป็น 0.000001 เลย เปรียบเทียบดูจากพระสูตรที่พุทธเจ้าตรัสเอาไว้ นะ โยมคีคำว่าอุทิศ เรื่องนี้คือเรื่องของการอุทิศบุญกุศลใช่ไหม พระสูตรที่เป็นภาษาไทยที่ใช้คำว่าอุทิศเนี่ยใส่เกินเสียส่วนมาก เมื่อไปเช็คในบาลีปรากฏว่า บาลีเนี่ยออกมา64พระสูตร ใน64พระสูตรนี้ของพระสูตรที่ตรัสเรื่องของคำว่าอุทิศ เป็นเรื่องของการให้วัตถุข้าวของนะ หรือเป็นเรื่องของการที่บวชมาเพื่ออุทิศต่อพระผู้มีพระภาคเจ้า นะ หรืออีกอันหนึ่งเนี่ยที่เป็นการอุทิศให้กับ เปรตนะ เทวดาพวกนี้นะจะมีพระสูตรหนึ่งนะที่ตรัสบอกเรื่องอุทิศ ที่นางพรามณี ไปถวายทานแต่ไม่มีผู้รับเหมือนไปเซ่นไหว้ แล้วเขาเจอผู้เจ้าเขาก็ถามว่าทานเนี่ย จะได้แก่ญาติเขาผู้ล่วงลับไหมผู้เจ้าบอกว่าถึงในฐานะไม่ถึงในอฐานะ นางพรามณีก็ถามต่อว่า ฐานะคืออะไรอฐานะคืออะไร พระศาสดาบอกว่าถ้าเขาไปเกิดเป็นเทวดา เทวดามีอาหารของเทวดาทานนี้ไม่ได้ ถ้าเขาไปเกิดเป็นมนุษย์มนุษย์มีอาหารของมนุษย์ทานนี้ไม่ได้ ถ้าเขาไปเกิดเป็นสัตว์นรกสัตว์นรกมีอาหารของสัตว์นรกทานนี้ไม่ได้ ถ้าเขาไปเกิดเป็นเดรัจฉานเดรัจฉานมีอาหารของเดรัจฉานทานนี้ไม่ได้ แต่ถ้าเขาไปเกิดเป็นเปรตวิสัยทานนี้ได้ มีอยู่แค่พระสูตรเดียวที่เกี่ยวกับเรื่องของแง่มุมทาน ที่ให้กับคนที่ไม่มีผู้รับนะเป็นทานที่ตั้งไว้ลอยๆเฉยๆ <coughs> แล้วก็ถามว่าเนี่ยได้ไหม ผู้เจ้าก็บอกอย่างนี้ แต่เขาถามต่ออีกว่า ถ้าญาติเขาไม่ไปเป็นเปรตใครจะได้ผู้เจ้าบอกว่า ญาติเหล่าอื่นของเธอที่เป็นเปรตก็จะได้ เขาถามต่ออีกว่า ถ้าญาติเหล่าอื่นของเขาไม่เป็นเปรตและญาติที่ล่วงลับก็ไม่เป็นเปรตใครจะได้ พระศาสดาบอกว่า ญาติเหล่าอื่นของเธอแม้สักคนหนึ่งที่ไม่หลงเหลือเป็นเปรตไม่มี ดังนั้นพวกเราทั้งหมดจะมีญาติที่หลงเหลือเป็นเปรตไม่คนใดก็คนหนึ่งแน่นอนไอ้ที่ไม่มีเลยเนี่ยไม่มี นะ ดังนั้นการให้ทานถึงไม่มีผู้รับก็ยังพอได้แต่ได้กับที่เปรตเท่านั้น นะ ส่วนการให้ทานที่มีผู้รับเนี่ยก็สามารถอุทิศให้ได้ซึ่งผู้เจ้าตรัสไว้ประมาณ1หรือ2พระสูตรแค่นั้น ทั้ง45ปีของการแสดงธรรมของผู้เจ้ากล่าวธรรมมา ผู้เจ้าตรัสไว้แค่ 2-3 พระสูตรถือว่าน้อยมากนะมีผลน้อย ดังนั้นการอุทิศบุญกุศลเนี่ยไม่ต้องไปกังวลไม่ใช่เรื่องหลักนะให้ผลน้อยมาก เพราะสัตว์ทั้งหลายเป็นไปตามกรรม เป็นทายาทแห่งกรรมมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยสัตว์ทั้งหลายทำกรรมใดไว้ดีก็ตามชั่วก็ตามจักเป็นผู้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไป นะ ไม่ใช่จะให้กันได้ง่ายๆเหมือนกัน แต่การแผ่เมตตาเนี่ยทำได้การแผ่เมตตาเนี่ยต้องละนิวรณ์ห้าแล้วแผ่เมตตาไป ทำจิตประกอบไปด้วยเมตตาตรัสไว้กับวาเสฏฐะ ว่าเมื่อจิตของเธอปราศจากนิวรณ์ห้าแล้วให้เธอกระทำจิตประกอบไปด้วยเมตตาแผ่ไปสู่ทิศที่หนึ่งทิศที่สองทิศที่สามทิศที่สี่ แผ่ไปตลอดโลกทั้งปวงทั้งเบื้องบนเบื้องขวางด้วยจิตที่ไม่มีเวรไม่มีพยาบาทประกอบด้วยคุณอันใหญ่หลวงไม่มีขีดจำกัด เปรียบเหมือนบุรุษเป่าสังผู้มีกำลังย่อมเป่าสังให้ได้ยินได้ทั้งสี่ทิศโดยไม่ยากฉันใดในเมตตาเจโตวิมุตติก็เหมือนกันฉะนั้น นะ แผ่เมตตาดีกว่านะอานิสงส์มีอะไรหลับเป็นสุขตื่นเป็นสุข ไม่ฝันร้ายเป็นที่รักของพวกมนุษย์เป็นที่รักของพวกมนุษย์เทพยดารักษาไฟก็ดียาพิษก็ดีศาสตราก็ดีไม่ต้องบุคคลนั้นมีสีหน้าผุดผ่องไม่หลงทำกาละนะ มีสมาธิตั้งมั่นได้รวดเร็วและถ้ายังไม่บรรลุคุณวิเศษที่ยิ่งขึ้นไปจะได้ไปบังเกิดในพรหมโลก นะ นี่เป็นอานิสงส์11ประการของการเจริญเมตตา นะ เพราะนั้นเรื่องอุทิศบุญกุศลเนี่ยโยมน้อยมากแต่การเจริญเมตตาเนี่ยผู้เจ้าตรัสไว้เยอะ และตรัสบอกอานิสงส์ว่าแม้กระทำชั่วสุดดมของหอมยังมีอานิสงส์มากกว่าการสมาทานซึ่งสิกขาบท5ประการอีกใช่ไหม ก็ให้โยมดูไปแล้วอย่างนี้ ดังนั้นมาเจริญเมตตายังมีคุณค่ากว่า แต่การเจริญเมตตานั้นต้องบวกกับอริยสัจสี่ ถ้าเจริญเมตตาไม่รู้อริยสัจสี่หลุดพ้นไม่ได้อีกจะไปเป็นเทวดาที่เป็นปุถุชน นะ แต่ถ้าโยมเจริญเมตตาเห็นการเกิดดับผู้เจ้าบอกเธอจะไปเกิดในเทวดาชั้นสุทธาวาส อวิหาอัตปาสุทัสสาสุทัสสีอกนิฏฐาอย่างนี้ นะเพราะนั้น นี้คือเหตุปัจจัยของการเจริญเมตตา แต่ถ้าเจริญเมตตาแล้วเป็นผู้ได้สดับ นะโยมจะได้ไปเป็นเทวดาตามชั้นนั้น และจะ สามารถปรินิพพานในภพนั้นได้การเจริญเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาเท่ากับการเจริญปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตฌานไปเกิดเทวดาชั้นเดียวกัน ตัวแรกพรหมกายิกาอายุ1 กัปตัวที่2อาภัสสระอายุ2 กัป ตัวที่3สุภกิณหะอายุ4 กัปและตัวที่4เวหัพละอายุ500 กัป นะ แต่ต้องเห็นเกิดดับนะถ้าไม่เห็นอริยสัจสี่เข้าภูมิอริยบุคคลไม่ได้ นะ
ยากนะ
เข้าใจไหม เป็นอย่างนี้
ฟังดูแล้วยากนะคะ
ถ้ายากก็พยายามทำง่ายๆคือรู้ลมหายใจอย่างเดียวแค่นั้นเอง
ยาก ค่ะ คือมันคงจะสายไปเปล่าฮะอายุขนาดนี้แล้วแล้วก็เพิ่งจะมาพบ พุทธวจนะนี่แต่การทำบุญของเราเราก็ทำไปตามอย่างเงี้ยก็ถือว่ามันผิดไหมฮะ
ทำไปตามอย่างนี้ก็ยังไม่พ้นนรกนะโยม
ไม่พ้นใช่ไหมคะต้อง
ใช่เรากำลังมารู้นี่เพื่อเรากำลังจะพ้นนรกนะ
ค่ะ
ใช่ไหม แล้วเรากำลังมารู้ความจริงว่าทำอะไรได้ผลอะไร
ค่ะ ค่ะ
ถูกต้องไหม
ก็จะประพฤติปฏิบัตินะฮะเพราะว่า
เรื่องที่ง่ายอาตมาก็บอกโยมต้องเยอะพอโยมเจอยากอันเดียวโยมบอกว่าฉันไม่ทำแล้วล้มเลย
ค่ะ ทำค่ะ
นะใช่ไหม
ทำค่ะเพราะว่า ฟังดูแล้วก็
ใช่คือโยมอย่าไปคิดท้อใจหรือว่าคิด
นะคะเข้าใจ
เป็นอกุศลกับตนเอง การที่คิด
นะคะ
แบบนี้ผู้เจ้าเรียกอตินิปาตะคือสำคัญตนว่าเลวเป็นหนึ่งในมานะ6ประการเกิดความคิดนี้ขึ้นมาต้องรีบทิ้งเข้าใจไหม เพราะแค่โยมคิดว่ามันยากมันทำไม่ได้มันก็ขวางกั้นโยมแล้วนะผู้เจ้าจึงบอกความคิดนี้คืออตินิปาตะนะ มานะ อติมานะอธิมานะนะ ความถือตัวความยกตัวความลดตัวความถือตัวจัดทำพระหัวดื้ออตินิปาตะสำคัญตนว่าเลวนี่คือมานะ6เข้าใจไหม
เดี๋ยวเรียนถามท่านพระอาจารย์อีกนะคะ
ฮะ
ท่านพระอาจารย์คะอย่างสมมติว่าการเกิดแก่เจ็บตายสมมติคนตายเนี่ยนะคะหรือว่าเป็นงานมงคลงานนวมงคลอัปมงคลอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าเราบวชนาคอะไรอย่างเงี้ย เราก็ต้องทำไปตามประเพณีซึ่งเขาก็ประพฤติปฏิบัติตามประเพณีที่ทุกวันนี้นะคะแต่ละวัดอะไรอย่างเงี้ย
โยมประเพณีทางโลกเนี่ยมันไม่อากาลิโกนะ มันเปลี่ยนแปลงตลอดนะทุกวันนี้ผู้ชายใส่เสื้อทำไมไม่รักษาประเพณีสมัยต้นรัตนโกสินทร์เอาไว้ชายไทยไม่ได้ใส่เสื้อนะ
ค่ะ ตอนนี้จะถามว่าพุทธวจนะนี่คือท่านบัญญัติไว้ว่าอย่างไงฮะการ
มันอากาลิโกเลยโยมอยากจะเอาอะไรพิธีอะไรพิธีอะไร
เดี๋ยวไปเป็นพิธีบวชหรือว่าพิธีแต่งงานหรือว่าพิธีอะไรอย่างเงี้ยนะคะงานศพงานอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ
มีหมดมีหมดมีหมด
ตอนนี้งานศพเนี่ยนะคะเราไม่ทราบว่าพุทธวจนะนี่คือการสวด
ฮะ เดี๋ยวนี้เขาจัดงานศพตามแบบพุทธศาสนากันเยอะแยะไปหมดเลย
เหรอฮะ ก็ยังไม่เคยไปเลยนะคะเพราะว่าใช่ไหมฮะ
ใช่ นะ ไม่ต้องไป หลักการคืออะไร พระศาสดาบอกคนมารวมกันเนี่ยให้ทำอะไร พุทธเจ้าบอกทำสองอย่างหนึ่งนั่งนิ่งอย่างพระอริยเจ้าสองกล่าวธรรมหรือเชื้อเชิญให้ผู้อื่นกล่าวแค่นั้นเอง นะ ดังนั้นเขาทำตามแบบพุทธวจนะ เขาก็เอาหนังสือซีดีของพุทธวจนะมาเปิดให้คนได้ฟังให้คนได้อ่าน พานั่งสมาธิพาเจริญเมตตา ภาวนาใช่ไหมแผ่เมตตาให้กับ ผู้ล่วงลับนะ ทำทุกอย่างตามหลักที่พุทธวจนะพระสูตรได้กล่าวเอาไว้ใช่ไหมไม่เอาคำแต่งใหม่เข้ามาใส่ หลักการมันแค่นั้นเอง นะ แล้วจากนั้นโยมจะทำอะไรก็ทำเลยสบายมากทำทานก็ตามแบบพระพุทธเจ้า ใช่ไหม